ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตนะครับก็มา ดูการฝึกซ้อมนะครับการแข่งขันทักษะนะครับซึ่งทักษะนี้ก็ มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดสองคนและคุณครูผู้ควบคุมหนึ่งคนเดี๋ยวเราจะมา สัมภาษณ์ เด็กๆกันนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับฝากถือไมค์ด้วยนะครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายชินภัคครับ ชื่อเล่นชื่อดิวครับผม
ครับผมทักษะที่แข่งนี้ชื่อทักษะอะไรครับ
เป็นทักษะการเขียนโปรแกรมพื้นฐานระดับปวชครับผม
ระดับปวชใช่ไหมอ่ะอีกคนหนึ่งลูกอีกคนครับ
ครับ
ครับผมนายณัฐพลคำกัญญาครับ
ครับ อยู่
อยู่ชั้นปวชสามครับ
ปวชสามเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับทักษะนี้นี่ในระดับภาคเราได้ลำดับที่เท่าไหร่มาครับ
เอ่อลำดับที่สองครับ
ลำดับที่สองก็คือภาคเนี่ยไปชาติเอาทั้งหมดกี่ทีม
เอาทั้งหมดสามทีมครับ
สามทีม สามทีมใช่ไหมครับเราก็ได้เป็นหนึ่งในสามที่ไปแข่งในระดับชาติที่จังหวัดตรังนะครับในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นี่เองนะครับคราวนี้การฝึกซ้อมเนี่ยเราต้องฝึกซ้อมวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
อ่า วันหนึ่งก็แปดชั่วโมงครับ
แปดชั่วโมงเท่ากับแข่งจริง
นะ ถ้าแข่งจริงนะครับ
นะครับเท่ากับแข่งจริงเพราะนั้น วันนี้นี่ซ้อมมากี่ชั่วโมงแล้วครับ
อันนี้ก็สามสามชั่วโมงสี่
สามชั่วโมงใช่ไหมอ่ะให้ชินภักดิ์พูดบ้าง <laughs> นะครับชินภักดิ์การฝึกซ้อมเป็นไงครับคุณครูผู้ฝึกซ้อมนี่ เที่ยวไหม
ไม่เชี่ยวครับเชี่ยวชาญแล้วก็กำลังราบรื่นครับผม
กำลังราบรื่นเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณครูผู้ควบคุมกันบ้างนะครับคุณครูแตงนั่นเองนะครับสวัสดีครับครูแตงครับ
ราบรื่น
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยตาย ครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเด็กสองคนนี้เรื่องของการฝึกซ้อม
สองคนนี้เหรอคะต้องเอาขนมมาล่อค่ะ
ครับ เอาขนมมาล่อ
สังเกตว่าเออบนโต๊ะจะมีขนมมีของกินเยอะแยะเลยค่ะครูก็จะล่อว่าอ่ามากินนมมากินนมแต่ที่จริงแล้วเอามาทำงาน
ครับแล้วก็ ครับ
ค่ะ
เด็กเรียนรู้ได้ไวไหมครับสำหรับสองคนนี้
ไวค่ะไวค่ะสองคนนี้ไปค่อนข้างไวแล้วก็เขาเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ดีโดยที่ครูไม่ต้องสอนนะคะเขาก็ไปเรียนรู้เองแล้วก็เอามาปรับเอามาใช้แล้วก็ตอนนี้สองคนนี้ก็ได้มหาลัยเรียบร้อยแล้วเพราะว่าสอบพอร์ตผ่านทั้งสองคนแล้ว
และ อืมและ ครับและคราวนี้เนี่ยสองคนนี้นี่แข่งครั้งแรกหรือว่าไปมากี่ครั้งแล้วฮะ
เอ่อไปตั้งแต่ชั้นปวชสองค่ะ
ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองไปครั้งที่แล้วเนี่ยก็เอ่อได้ที่สี่มา
ได้ที่โอ้นิดเดียวเนาะ
อ่าได้ที่สี่ได้ที่สี่นะพลาดนิดเดียวใช่ก็เลยไปแก้ตัวไปแก้ตัวก็ก็ได้หนึ่งถึงสามมาแล้วก็จะไปต่อชาติ
ครับ ครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปฟังความคาดหวังเด็กๆบ้างว่าคาดหวังยังไงกับการแข่งขันในครั้งนี้
ปีนี้ อ่ะ
อ่ะคนแรกก่อน
ก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
อืมโอเคครับอีกคนนึง
ก็เอ่อจะให้จะอยู่ในอันดับสิบให้ได้ครับ
เลย
สิบเลยสิบเลย
แข่งทั้งหมด หกภาคก็สิบห้าทีมห้าภาคใช่ไหมครับอ่ะ
แข่งทั้งหมดสิบห้า สิบห้า จะอยู่ข้างในสิบเลยครับ
อ่ะขอกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คุณครูเทคนิคภูเก็ตหน่อย
ก็ขอให้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับอ่ะ สินภักครับ
ครับก็เช่นเดียวกับเมทัศพลเลยครับผม
ครับ ก็ให้เป็นกำลังใจครับและสุดท้ายครับคุณครู คุณ อ่ะคุณครูแตงมานี่ก่อนครับคุณครูแตงความคาดหวังของคุณครูในการแข่งขันครั้งนี้คิดว่ายังไงบ้าง
เอ
เพราะยังไงก็ไปถึงชาติแล้ว
อ อันที่จริงอ่ะไม่ได้หวังอะไรเยอะแต่ก็หวังค่ะแต่ก็อยากได้
ครับ <laughs> ครับ
แต่ก็อยากได้ค่ะอยากได้อ่า
นะหนึ่งในหนึ่งในสาม
หนึ่งในสามแล้วกันเด็กบอกหนึ่งในสิบใช่ไหม
ใช่คุณครูก็หนึ่งในสามใช่ไหม
ครูใจเป้วเลย เออจะเอาแค่จะเอาสิบห้าเลย
ครับสุดท้ายคุณฝากฝากให้คุณครูได้ขอกำลังใจจากครูแล้วก็เพื่อนๆของนักเรียนหรือว่าคุณครูหรือบุคลากร
อ๋อพร้อมเพย์ก็พร้อมค่ะก็ออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ของวิทยาลัย
<laughs> นะคะ
ครับ
ก็ขอกำลังใจแล้วกันค่ะเดี๋ยวเอ่อเราก็ไปแบบเต็มที่เด็กก็ซ้อมเต็มที่ครูก็เต็มที่แล้วก็เราก็เอ่อไปในนามวิทยาลัยก็อยากให้ไปในนามจังหวัดใช่ไหมคะอ่าไปในนามจังหวัดก็อ่าไปในภาคไปในนามภาคแล้วนะคะหนึ่งหนึ่งสองสามก็อ่าภาคใต้ก็ทุกทีมเป็นกำลังใจให้กับทุกทีมเหมือนกันครูไปที่นู่นอ่ะพอเห็นนักเรียนที่มาจากภาคใต้ด้วยกันเราก็จะไม่มีวิทยาลัยละเราก็จะเป็นทีมภาคใต้ละอ่าก็ขอกำลังใจให้ภาคใต้แล้วกันค่ะอ่าให้อ่าภาคใต้ทุกทีมก็ขอให้คว้าหนึ่งในสามมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยไหนก็ก็ดีใจเหมือนกันในฐานะที่เราคนใต้เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ภาคแล้ว ใช่ ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณคณะคุณครูแล้วก็นักเรียนสองคนนะครับที่ฝึกซ้อม อย่างแข็งขันนะครับให้กับ วิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตนะครับให้กับจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ภาคใต้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ